ครับ สำหรับคนที่ติดน้ำเย็นอย่างผมนะครับคือแล้วก็เป็นคนที่ดื่มน้ำตลอดทั้งวันเนี่ย ตัวนี้คือเป็นแก้วที่ดีมากของ avex จะเป็นรุ่นชื่อรุ่น brew นะครับครับผม ใส่น้ำเย็นได้ หลายชั่วโมงเลยผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 6-7 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านก้นฮะตรงนี้ จะมีที่เปิดขวดอยู่ด้วยครับผมระบบฝาของ avex รุ่น brew นะครับก็เป็นแค่ระบบที่เปิดและปิด ตัวนี้เพียงพอแล้วก็ระบบการล็อกก็เป็น O-ring ครับผม ตัวนี้เรียบง่ายทำความสะอาดได้ง่ายครับถ้าเวลาเจอคราบกาแฟคราบของชาอะไรพวกนี้เราก็ถอดล้างได้ง่าย ไม่มีที่สะสมของแบคทีเรียต่างๆส่วนผิวที่เห็นเป็นสีนี่คือเป็นสี powder coat ด้านนะครับจะเป็นสีที่ผ่านการอบความร้อนมาเพราะฉะนั้น จะมีความทนทานจากการเสียดสีการกระทบกระทั่งนะครับแล้วก็จับแล้วก็อุ่นมือไม่ลื่นด้วยเป็นสีด้าน แล้วก็เฉดสีสวยงามมากครับ น่าใช้ครับผม